ทุกอย่างมันประกอบกันไปหมด ทั้งเรื่องของราคาที่ถือว่าตอนนี้เป็นราคาที่ดีสุดๆจริงๆ location นะครับที่อยู่ติดศูนย์เมตร บี ที เอส Ratchayothin Facility ส่วนกลางต่างๆ มาจากแบรนด์คอนโดมิเนียมที่น่าเชื่อถืออย่าง Grand Unity พอโควิดมาปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลย มันเป็นสิ่งที่แย่ มันยิ่งกว่าปี สี่สิบ อีกถูกไหมโอ้ปีที่ผ่านมาถามว่าเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมไหมเหนื่อยขึ้นจริงๆ รูปแบบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตทุกอย่างการใช้จ่ายต่างๆ เราก็ต้องยิ่งระมัดระวังมากขึ้น ออกไปไหนไม่ได้ คนเราไม่มาอยู่ใกล้กัน ปฏิสัมพันธ์มันไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายต่างๆ มันก็ทำให้ทุกอย่างมัน drop ลงไปหมดเลย มองไม่เห็นเลยว่าอนาคตเนี่ยมันจะจบลงเมื่อไหร่ ผู้ประกอบการอสังหาผมมองว่าเขาต้องเจอความ challenge ท้าทายอย่างรุนแรงในปีที่ผ่านมา อาจจะมีการทำเรื่องของสงครามราคาเกิดขึ้น ก็เยอะพอสมควรอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เหนืออื่นใดเลยเนี่ยโควิดมายุค New Normal ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็ต้องอยู่อาศัยเป็นที่มากขึ้น Social Distance กันมากขึ้น ทั้งการพักอาศัยการทำงาน การใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกาย สี่อย่างเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่ได้ทำอยู่ที่เดียว แต่ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันต้องผสมผสานกันแล้วว่าในที่พักอาศัยของเราเนี่ยมันคงต้องตอบโจทย์ได้เกือบทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยถ้าจะพูดแล้วเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ที่ดีก็คงจะต้องตอบโจทย์ได้ทั้งหมดที่ผมกล่าวมา ข้อคิดในการลงทุนนะฮะถ้าเราเจอวิกฤตมันก็คือโอกาสในอีกมุมหนึ่ง ถ้าคุณเก็บทรัพย์สินณเวลานี้เนี่ยในโครงการที่แบรนด์ดีๆ ในระยะยาว ผมเชื่อว่า อีก สองสาม ปีคุณมองหันหลังกลับมาเนี่ย คุณต้องต้องบอกตัวเองว่าคุณตัดสินใจไม่ผิดที่คุณซื้อโครงการในช่วงนี้แน่นอน ก็แน่นอนเลย คนที่มีความพร้อมไม่ว่าจะต้องการซื้อเพื่อลงทุนหรืออยู่เองเนี่ยปีที่ผ่านมาผมบอกได้เลยว่าเป็นปีที่ถือว่าดีสุดๆ หรือแม้กระทั่งปีนี้ด้วยนะ เมื่อเกิดวิกฤตแล้วเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนต้องการ cash ทุกคนต้องการเงินสดในการหมุนเวียน ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีการออกโปรโมชั่นออกแคมเปญออกมา ใครที่มีความพร้อมที่สุดในช่วงนี้ก็ถือว่า ได้กำไรที่สุดแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีเหมือนกันที่ผมได้มีโอกาสลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อยู่หลายที่ MAZARINE Ratchayothin ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาคารที่ outstanding ที่สุดที่เคยเห็นมาเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกรุงเทพตอนเหนือทั้งกรุงเทพเลยก็ว่าได้ เพราะถ้าคุณขับรถผ่านแยกรัชโยธินเนี่ยคุณจะต้องเห็นตัวโครงการโดดเด่นปะทะสายตาอย่างชัดเจนแน่นอน ในวันแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยผมก็อึ้งแล้วกับความกว้างของหน้าแปลงที่ดินของเขาโอ้โหผมประทับใจมาก ก็จะเป็นส่วนกลางต่างๆ ที่ออกแบบมา ซึ่งผมมองว่าเขาทำมาได้ตอบโจทย์ในยุค New Normal ได้ดีมากๆเลยนะครับ ล็อบบี้ก็โอ่โถงเลย รวมถึงมีโซนต่างๆ ที่เหมาะกับการ work from home Study Room Meeting Room ที่เปิดโล่ง มีสวนสวยๆ เปิดรับอากาศได้ และถ้ายิ่งได้ขึ้นไป Sky Lounge หรือว่า Shade and Shine Sky Pool จะยิ่งเห็นความงามของบรรยากาศวิวแยกรัชโยธิน ในแบบที่ที่ไหนก็ให้ไม่ได้ ที่สำคัญคือโครงการนี้ location ดีมาก ๆ อยู่ติด ศูนย์ เมตร บี ที เอส รัชโยธิน ทุกอย่างมันประกอบกันไปหมด ทั้งเรื่องของราคาที่ถือว่าตอนนี้เป็นราคาที่ดีสุด ๆ จริงๆ location แล้วก็ Facility ส่วนกลางต่างๆ มาจากแบรนด์คอนโดมิเนียมที่น่าเชื่อถืออย่าง Grand Unity ก็ประกอบกันทำให้ผมตัดสินใจเลือกโครงการนี้นั่นเองครับ